ชอบที่สุดก็คือรปภสวยด้วย <laughs> ของโครงการนี้รปภสวยนะครับ ก็อย่างที่ หลายท่านคงจะเดาออกครับว่าพอโทรรอบที่2เนี่ยก็จะต้องอารมณ์เสียละลูกค้านะครับอารมณ์เสียใส่ละ ครับ ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปีศาจหมูไรเดอร์ On Tour ครับช่องไรเดอร์น้องใหม่ครับวันนี้ครับเราจะพาไปวิ่งไรเดอร์ครับไปวิ่งส่งอาหารกันนะครับอยู่ที่โซนลาดกระบังครับขณะนี้เวลา3 โมง 4 โมงนิดๆนะครับเลิกงานเร็วนะครับก็เลยเป็นบรรยากาศช่วงที่ไม่มืดสักเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ มาดูว่าวันนี้จะได้สักกี่บาทตั้งแต่ช่วงนี้แหละไปจนถึงช่วงสักทุ่ม 2 ทุ่มราวๆนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานเช้าด้วยจะวิ่งมากไม่ได้ครับก็จะมาดูว่าจะได้สักกี่บาทครับหลังเสร็จงานวันนี้นะครับตอนนี้มีออเดอร์แรกนี่ครับออเดอร์แรกเข้ามาแล้วห่างจากนี้ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวเราไปรับอาหารกันครับผู้ชมที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามให้กับช่องปีศาจหมูไรเดอร์ On Tour กันด้วยครับเดี๋ยวรีบไปกันดีกว่าเพราะว่ามันเด้งเข้ามาก็พักหนึ่งแล้วครับโอเคไป ก็เสร็จงานส่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอยู่ในซอยลาดกระบังใกล้ๆกับแยกสุขสมานนี่แหละเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปโซนอ่อนนุชเหมือนเดิมนะครับเผื่อมีงานเอ็กเพรสอะไรพวกนี้นะครับ ก็ เมื่อครู่นี้เสร็จเร็วเพราะว่าทางร้านเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราไม่ได้รออะไรมากมายครับไปถึงแล้วก็รับแล้วก็มาส่งแล้วก็ระยะทางก็ไม่ได้ไกลมาก จบงานนี้ได้38 บาท โอเค นี่นะครับอยู่ในซอยลาดกระบังช่วงนี้วันศุกร์รถติดนะครับ ก็ บางทีบางช่วงอาจจะมีช้าบ้าง ครับโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปโซนอ่อนนุชกันโอเค ได้ของมาแล้วครับตัวนี้ นะ ออเดอร์เดียว ของอย่างเดียวนะครับ นี่ นะครับ ติดดีๆก่อน ก็จุดส่งจะอยู่ห่างออกไป 2.5 กิโลครับก็ไม่เท่าไหร่ก็โอเค ถ้ามันอยู่ในโซนเนี้ยสวยงามเลย ไม่ไกล โอเคเดี๋ยวรีบไปส่งอาหารกันครับ ส่งเสร็จแล้วนะครับออเดอร์เมื่อครู่นี้ก็ ทางร้านนั้นทำเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไปถึงเราก็หยิบของแล้วก็มาส่งเลยนะครับ ก็แต่ผมสงสัยสองงานที่ผ่านมาเนี่ยมันเขาไม่ได้ให้ถ่ายรูปตอนส่งเลยนะ ใคร หรือผมไม่ได้วิ่งนานแล้วมันมีการอัปเดตเงื่อนไขอะไรยังไงเนี่ย ไม่แน่ใจลองทุกคนลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อย แต่ว่าตอนรับของเนี่ยถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปตอนรับของอยู่แต่ว่าปกติเนี่ยตอนส่งเนี่ยมันก็จะต้องถ่ายรูปไง แต่ครั้งเนี้ยออเดอร์ก่อนหน้ากับออเดอร์เนี้ยมันไม่ได้ถ่ายไม่ได้มีให้กดถ่ายรูปนะครับ ก็ ผ่านไป2งานแล้วผ่านไป2งานได้69 บาท ตอนนี้ 4:37 น.จะผ่านมาราวๆสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็โอเคนะ พอได้อยู่พอได้อยู่ วิ่งไปเรื่อยๆครับวันนี้ก็ไม่ได้รีบอะไรครับพรุ่งนี้มีงานเช้าครับก็จะอยู่ดึกไม่ได้หรอกก็เต็มที่ก็จะได้แค่ ทุ่มหรือ2 ทุ่มอย่างมากสุดคือ2 ทุ่ม โอเคเดี๋ยวคงจะคุมโซนอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยววิ่งไปทางเดิมครับเมื่อกี้วิ่งไปมันก็มีงานเด้งเข้ามาอยู่ โอเคนะครับ ก็เรามาจอดรองานอยู่แถวๆข้างปั๊มพีทีลาดกระบังนะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันเดี๋ยวเฝ้ารออยู่ตรงนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่งถ้าหากว่า มันเงียบอะไรยังไงเนี่ยก็ค่อยว่ากัน โอเคอยู่ในนี้เลย นี่นะครับ ก็เข้าซอยนี้เข้าซอยนี้เลย เข้าซอยนี้เลยนะครับนี่ โอเคนี่ลาซ่าลาดกระบัง โอเคเดี๋ยวเราไปรับอาหารกันดีกว่า
ฉันขอคุณรักมันความผิดที่ฉันเองเป็นคนก่อ
ได้มาแล้วครับก็งงนิดนึงครับ หาร้านไม่เจอครับ ก็ ไปส่งอีก4 กิโลนะครับแต่วิ่งไปโซนทางอ่อนนุชนะครับแถววัดลานบุญ ครับก็ เดี๋ยวรีบไปส่งอาหารกันครับค่ำละรถเริ่มติดแล้วครับ Tower 4อาคารที่3เพิ่งเคยเข้ามานะตรงนี้ โอ้ ตึก4น่าจะเป็นตึกนี้หรือเปล่า เป็นตึกนี้ไหมจุดส่งอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยว
775ค่ะ
โอเคครับเราส่งเสร็จเรียบร้อยครับลุมพินีลาดกระบัง ตอนนี้เข้ามาบ่อยอยู่นะ ก็เมื่อครู่นี้หลังจากที่ส่งเสร็จมันมีงานเด้งต่อเลยแล้วก็เป็นงานที่อยู่ไม่ไกลด้วยครับหลังจากส่งเสร็จเนี่ยห่างจากจุดที่ รับออเดอร์เนี่ย ประมาณ200กว่าเมตรครับ พอรับเสร็จเนี่ยมาส่งจุดส่งเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก400กว่าเมตร ก็ ค่ารอบนี้เที่ยวนี้มัน30 บาทก็ถือว่าสมเหตุสมผลพอได้ ก็โอเคแหละครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ ไปไหนดี เดี๋ยวไปรองานอยู่แถวแถวนี้แหละ โอเคไป ส่งเสร็จแล้วนะครับพอดีมันมีงานต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับเมื่อครู่นี้ตอนนี้เราอยู่แถวเฉลิมพระเกียรติร.9นะครับจะเป็นโซนที่อยู่ แถวลาดกระบังนี่แหละ ไม่ได้เข้าไปลึกอะไรมากมายครับ หมู่บ้านนี้เคยเข้ามารับคนนะตอนที่ยังวิ่งโบอยู่ ก็เป็นครั้งที่2ละที่เข้ามารู้สึกว่าจะเป็นซอยนี้แหละที่เข้ามาครั้งนั้น ครับ ก็ มันเป็นงานต่อเนื่องมาแต่ว่ามันไม่ได้มีงานซ้อนตั้งแต่ ส่งมาเนี่ยวันนี้คือยังไม่มีงานซ้อนเลยนะครับเป็นงานเดี่ยวๆ ครับจบงานรับใหม่จบงานรับใหม่ ครับ ก็เดี๋ยวเราแลกบัตรออก จากหมู่บ้านแล้วก็ เดี๋ยวจะไปโซนทาง ไหนดีเอ่ย ยังไม่รู้ว่าจะไปโซนไหนนะครับโอเค ไป ครับก็ หลังจากส่งออเดอร์ก่อนหน้านี้เสร็จนะครับมันมีออเดอร์เด้งขึ้นมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับเจ้าเดิมเจ้าก่อนหน้านี้เลยครับเป็นร้านเดิม ก็ครั้งนี้นะครับเป็น ออเดอร์ที่เป็นออเดอร์พ่วงนะครับ2เจ้าครับแต่รับที่เดียวส่ง2เจ้านะครับโอเค ตอนนี้มีงานเด้งเข้ามาพอดี ครับ ก็งานนี้75 บาทนะครับดูส่งน่าจะส่งไกลหรือว่าเป็นออเดอร์พ่วงไม่แน่ใจนะ โอเคอัปเดตประมาณนี้ครับงานชิ้นเดียวนะครับ ก็ Grab Food งานชิ้นเดียวนะครับโอเคน่าจะไกลอยู่พอสมควรนู่นเลยไปเราไปรับของกันดีกว่า ตอนนี้ก็ยังรอลูกค้ามารับของนะครับ ที่บริเวณจุด Grab สุวรรณภูมิ ส่งเสร็จแล้วครับโจ๊กเมื่อสักครู่นี้แล้วก็พอมาส่งที่นี่เลยนะครับสุวรรณภูมิ ครับ ตรงอาคารผู้โดยสารชั้นหนึ่งครับแล้วก็รอลูกค้านาน นานด้วยครับขอเบอร์โทรไปแล้วก็ ปรากฏว่า ขอไปแล้วลูกค้าก็ไม่โทรมาสักทีครับส่งเบอร์ไปให้ก็ไม่โทรมาครับจนเราต้องโทรตามอยู่ประมาณ2รอบครับก็อย่างที่หลายท่านคงจะเดาออกครับว่าพอโทรรอบที่2เนี่ยก็จะต้องอารมณ์เสียละลูกค้านะครับอารมณ์เสียใส่ละก็แต่ว่าก็จบแล้วครับจบงาน เมื่อสักครู่นี้แล้วเดี๋ยวก็หางานใหม่ต่อครับตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 30พอดีเลยทุ่มครึ่ง ครับ เราวิ่งไปได้ทั้งหมดเนี่ย297นะครับ8รายการ8งาน297 บาท ทุ่มครึ่งยังมีเวลาวิ่งอีกได้สักชั่วโมงอยู่ ครับอาจจะวิ่งไปถึงสัก สองทุ่มครึ่งแค่นั้นพอ ครับก็เดี๋ยวกลับเข้าโซนลาดกระบังเหมือนเดิมครับช่วงนี้รถติดจริงวันนี้โซนลาดกระบังรถติดจริง ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ผมก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆไรเดอร์ทุกคนนะครับ ก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันครับช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยก็แล้วกันครับอย่าหักโหมจนเกินไปนะครับ มันก็มืดค่ำแล้วนะตอนนี้มัน ทุ่มกว่าก็แสงก็ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไป รอออเดอร์กันแถวแถวโซนลาดกระบังหรือไม่ก็กิ่งแก้วดูอีกทีหนึ่งก่อนแล้วกันโอเคไป ได้มาอีกงานหนึ่งครับ KFC พาซิโอลาดกระบัง ครับก็ไปส่งอีกกิโลเดียว ครับ โอเคเดี๋ยวไปส่งของกัน ก็ส่งเสร็จแล้วครับออเดอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับชอบมากเลยโครงการนี้อยู่ เรียกว่าเกือบจะติดกับห้างที่เรารับ KFC เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่สำคัญคือถนนหนทางอะไรที่อยู่ในโครงการค่อนข้างกว้างด้วย ทำให้วิ่งรถได้ง่ายแล้วก็ ชอบที่สุดก็คือรปภ.สวยด้วย <laughs> ของโครงการนี้รปภ.สวยนะครับ ก็ตอนนี้เวลาเกือบจะ2 ทุ่มและอีก3 นาทีก็2 ทุ่มขณะนี้นะครับ เราทำรายได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย ทะลุ300แล้วนะตอนนี้ถ้าจะให้ดีก็ขออีกสัก100แล้วกันเดี๋ยวกลับเข้าบ้านแล้วจะ2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยววิ่งอีกสักหน่อยครับอาจจะสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละ ครับ ไปเราไปวิ่งกันต่อ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ครับที่ผมพาไปวิ่ง ไรเดอร์ค่าย Grab นะครับวิ่งส่งอาหารนะวันนี้ ครับยังไม่ได้งานส่งพัสดุนะครับจริงๆเปิด2ประเภทนั่นแหละครับ ก็เริ่มวิ่งตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับมาจนถึง 2 ทุ่มครับ 4 5 6 ทุ่ม 2 ทุ่ม 4 ชั่วโมงครับ ก็รวมเบ็ดเสร็จรายได้ในวันนี้จะเปิดให้ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ ก็สำหรับรายได้ที่ ได้ในวันนี้นะครับ เป็นเวลา 4 ชั่วโมงนะ ตั้งแต่วิ่งมาก็คือ นี่แหละครับ 327 บาท เป็นยังไงกันบ้างครับ ครับก็สำหรับรายได้ในวันนี้ครับ 4 ชั่วโมง 327 บาท ตรงนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมทำเป็นอาชีพเสริมครับ เป็นงานพาร์ทไทม์นะครับ ก็ยังไม่ได้วิ่งแบบจริงๆจังๆแบบเต็มวันเลยตั้งแต่เปิดระบบมานะครับ ก็ถ้าหากว่าวันไหนว่างๆนะครับ โอกาสดีๆเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปวิ่งแบบว่าทั้งวันครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงค่ำเลยนะครับ ว่าทั้งวันเนี่ยจะได้เงินกี่บาทครับ เพียงแต่ตอนเนี้ยงานค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะไปทำนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณผู้ชมถูกใจถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับ ก็หลังจากที่ส่งออเดอร์รอบสุดท้ายนะครับ ที่ถ่ายคลิปมาแหละมันก็ไม่มีออเดอร์แล้ว มันเงียบๆแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มันก็ 2 ทุ่มแล้วครับพรุ่งนี้เช้าก็มีงานตอนเช้าต่อครับ ถ้ามีงานตอนเช้าเนี่ยมันต้องตื่นตั้งแต่ตี 3:30ไงก็เลยต้องกลับเข้าบ้านครับ กลับมาพักผ่อนครับ ก็หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรติชมก็คอมเมนต์ได้เลยครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องปีศาจหมูไรเดอร์ On Tour กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ